วันนี้ที่HAHANOMเธอจะได้เจอการแข่งขันระหว่างอาหารแพงและอาหารถูก มันต้องสนุกแน่ๆ มาดูกันเลย เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ไม่รู้สิ แต่ดูเหมือนว่าเราต้องเปิดฝาพวกนี้แหละ เคสเธอคนแรก ว้าวดูเหมือนว่ามันจะต้องทั้งสนุกและก็อร่อยเพราะว่าฉันได้โค้กสุดโปรดของฉันตั้งแต่จานแรกเลย และฉันกำลังหิวน้ำอยู่พอดีเลย โอ้อร่อยจังเลย สดชื่น โอ้ดูเหมือนว่ามีบางอย่างจะเกิดขึ้นล่ะ จะอ้วก นี่มันแย่มาก แต่มันอร่อยแล้วก็สนุกด้วย ว้าวฉันไม่เคยเห็นของสีทองแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย มาลองกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน สุดๆเลย และลิ้นของฉันล่ะ ตอนนี้มันก็เป็นสีทองเหมือนโค้กเลย
What?
อ๋อชู ฉันว่าฉันเข้าใจเธอแล้วล่ะเคท ก็แค่เลยของฉันมันแพงกว่าเธอ
Oops.
ฮ่าฮ่า เราเนี่ยตลกจังเลย ถึงเวลาของรอบที่สองแล้วค้อนกระดาษกรรไกร เย้ฉันได้เปิดฝาก่อน
Yes!
โอ้โห ใช่เลยฉันไม่เคยขูดทองใส่พาสต้ามาก่อนเลย แต่ต้องยอมรับเลยนะเนี่ยว่านี่เป็นไอเดียที่ดีมาก ฉันหวังว่ามันจะอร่อยด้วยนะ งั้นก็ถึงเวลาลองพาสต้ากันแล้ว ดูเหมือนว่านี่เป็นพาสต้าที่แพงที่สุดในโลกที่ฉันเคยกินมาก่อนเลย มาลองกัน มันไม่ใช่แค่แพงนะ แต่ยังอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อเลย เคทหยุดจ้องฉันและอิจฉาได้แล้วถึงเวลาเปิดฝาแล้วล่ะ ฉันก็ได้ของอร่อยเหมือนกัน มันคือบะหมี่ถ้วยเกาหลี แต่ฉันจะหาน้ำร้อนได้ที่ไหนนะ อ๋อใช่แล้วทำไมไม่ทำตามต้นฉบับแบบเกาหลีล่ะ อย่างนี้มันต้องอร่อยกว่าแน่ๆ แล้วก็เจ๋งกว่าเดิมแน่นอน มาดูกันเลย ใส่เครื่องปรุงลงไปด้วย แล้วก็คนให้เข้ากัน แทนแทน
I've got it.
ว้าวฉันบอกเธอแล้วขอให้ฉันกินให้อร่อยด้วยนะ แต่ อร่อยมากเลย ถึงยังไงพาสต้าของฉันก็สวยกว่าอยู่ดี และก็แพงกว่าด้วย ของเธอมันดูธรรมดามาก และเธอกำลังกินมัน ไม่เห็นน่าพอใจเลย
Oh, man!
ต่างกันตรงไหนล่ะ ยังไงของฉันก็อิ่มและก็อร่อยด้วย และก็มีความสุขสุดๆเลย
Hey!
งั้นฉันเป็นคนแรกนะ ว้าว ครั้งนี้ฉันโชคดีสุดๆเลย ฉันได้อาหารแพงที่สุดเลย มันคือซูชิใส่ปลาคาเวียร์และก็แผ่นทองคำด้วย มันดูน่ากินมากจนฉันอยากกินให้หมดเลยล่ะ มาลองกันเถอะ นี่มันอร่อยมากเลย อร่อย ฉันรู้สึกถึงรสชาติหรูหราภายในปากอยู่ด้วยอะเคทหยุดจ้องให้แล้วตาเธอได้แล้ว แล้วมันคืออะไรนะ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันล่ะ ดูเหมือนว่าฉันต้องทำซูชิด้วยตัวเองสินะ ดีนะที่ฉันมีดาบซามูไรในกระเป๋าเสมอเลย ท่าน ภายใน2 วิแตงกวาก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว งั้นก็ถึงเวลามาใส่ถุงมือพิเศษแล้วล่ะ มาเริ่มประกอบซูชิกันเลย ฉันมั่นใจว่ามีอะไรอร่อยไปกว่าซูชิทำด้วยมือแล้วล่ะ มาห่อข้าวกัน แล้วก็ใส่ชีสด้วย แล้วก็ม้วนให้เข้ากัน ใส่แตงกวาลงไป เป็นไง ดูผลงานสุดปานีตนี้สิ และแน่นอนยังอร่อยด้วยล่ะ
Awesome!
ที่เหลือก็แค่ต้องตัดมันเป็นชิ้นๆ แล้วก็มาลองชิมกันเลย แล้วก็อย่าลืมซอสโซยุด้วยนะ มาลองกัน อร่อยมาก นี่มันสุดๆเลย หยุดไม่ได้แล้ว เคทกินน่าอร่อยจังเลย ฟังนะ เราเป็นเพื่อนกัน บางทีเธออยากจะแบ่งฉันบ้างใช่ไหม เอาไปสิ ฉันแบ่งเธอเสมอนั่นแหละ ครั้งนี้ถึงตาฉันเปิดฝาก่อน ว้าว ฉันไม่เคยเห็นป๊อปคอร์นที่เป็นระยิบระยับแบบนี้มาก่อนเลย มันต้องทำจากทองแน่ๆ มาลองกันเลย แล้วยังอร่อยสุดๆไปเลย ฉันยอมแลกทุกอย่างเลยเพื่อให้ลองป๊อปคอร์นนั่นน่ะ เคท ฉันขอลองสักอันได้ไหม ไม่ใช่ครั้งนี้ เธอไม่เปิดฝาของเธอเลยนะ เย้ ฉันก็ได้ป๊อปคอร์นเหมือนกัน อ้าว แล้วมันอยู่ไหนอะ ทำไมกล่องมันถึงว่างเปล่าล่ะ โอ้ไม่นะ นี่ฉันต้องทำป๊อปคอร์นด้วยตัวเองเหรอเนี่ย ไม่เจ๋งเลย งั้นก็มาเทมันลงบนโต๊ะกันเถอะ ใช่ มันดูไม่เจ๋งเท่าป๊อปคอร์นสีทองของฉันเลยล่ะ แล้วไง จริงๆมันข้าวโพดของฉันมันก็อร่อยเหมือนกันแหละ แม้แต่จะเป็นรูปแบบนี้ โนนี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าฝันร้ายชัดๆโอ้เดี๋ยวก่อน ทำไมฉันถึงโง่แบบนี้นะ เพราะว่าฉันมีเตารีดที่สามารถทำป๊อปคอร์นได้ง่ายๆเลย มาลองกันเลย แท้ๆเสร็จอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพด้วย แต่จริงๆนี่ป๊อปคอร์นอร่อยจังเลย แคนดี้ฉลาดมากเธอคิดวิธีเจ๋งๆในการทำป๊อปคอร์นออกมาได้ด้วยใช่ฉันไม่เคยใช้เตารีดทำป๊อปคอร์นมาก่อนเลยในชีวิต แต่ดูเหมือนว่าครั้งแรกก็สำเร็จฉันแล้วล่ะ อร่อยจังเลยแล้วมันก็เจ๋งมากเลยที่ฉันมีเตารีดอยู่ใกล้ๆเสมอ เคทเธอไม่ว่านะฉันเริ่มก่อนครั้งนี้ ว้าวว้าวฉันไม่เคยเห็นเค้กที่อลังการแบบนี้มาก่อนเลย มันสวยมากเลย เค้กแบบนี้ต้องกินอย่างมีมารยาท และเราต้องไม่ลืมผ้าเช็ดปากแน่นอนเราต้องกินมันด้วยส้อมและก็มีดด้วย ฉันรอไม่ไหวที่ลองก้อนสีทองมหัศจรรย์นี้แล้ว มาลองกันเลย ว้าวสวยจังเลย แล้วก็อร่อยมากเลย ฉันอยากกินให้หมดเลย เอาแค่นี้ขอฉันกัดบ้างสิ นะ
Oh no!
ไม่มีทางเปิดฝาของเธอได้แล้วล่ะ ว้าว ส่วนฉันได้เซตในการทำเค้กของตัวเอง นี่มันเจ๋งยิ่งกว่าเค้กธรรมดาธรรมดาซะอีกนะเนี่ย เพราะว่าฉันได้สร้างด้วยความรัก ใส่เยลลี่ลงไปเยอะๆ ดูน่ากินมากเลย และมันอร่อยมากเลย ใช่ แต่เธอน่าจะดูหน้าตัวเองก่อนนะ เธอดูเหมือนเยลลี่หมีเลยอะเป็นหมีที่มีความสุข มาเปิดพร้อมกันนะ นับ 1 2 3 ว้าว โดนัททองคำแค่นี้เองเหรอ เคทได้โดนัททองคำแต่ฉันได้ธรรมดาธรรมดา ไม่ยุติธรรมเลย ฮะ ไม่มีความยุติธรรมหรอกแต่มันตลกมาก แต่เธอต้องกินแล้วนะ อ๋อ โอ้ยมันแข็งมากเลย มันไม่มีทางกินได้หรอกแบบนี้ ดูเหมือนว่าฉันต้องทุบมันแล้วล่ะ โอ้โดนัทแกไม่น่าทำให้ฉันโมโหเลยนะ ใช่ฉันจะกินมัน ส่วนฉันไม่ต้องลำบากลำบนกินโดนัทแบบนั้นหรอก ส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับรสชาติหรูหราของมัน ว้าว มันคือทองแล้ว ถ้าเคทกินไม่ระวังแบบนี้ งั้นฉันจะกินมันเอง อร่อยจัง นี่มันดีมากๆเลย ให้ตายออกไปนะ นี่มันของฉัน เธอก็กินโดนัทของเธอแล้วไง นั่นเจ็บนะ Subscribe ช่อง HAHANOM จะได้ไม่พลาด challenge ที่ทั้งอร่อยและสนุกแบบนี้ และจากนี้มันจะยิ่งน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีก งั้นก็อยู่กับเราอย่าไปไหนนะ